โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันใน TFT 12 นะครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมเล่นอาริ reroll นะครับ comp ที่โดน nerf เร็วที่สุดในยุคนะ <laughs> เพราะว่าวันที่ผมลงคลิปนี้อาริน่าจะโดน nerf ไปแล้วเพราะว่ามันเกรียนจริงนะครับเป็น comp ที่เราสามารถแบบดูหนังไปเล่นไปก็ได้แชมป์ชิวๆแล้วอะ <laughs> เกรียนขนาดนั้นเลยนะโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะครับว่ามันเกรียนยังไงก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ก่อนนะครับเราชมคลิปกันได้เลยครับผมใครที่อยากจะเติมเกมผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้มั่นใจได้เลยเพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่นๆแน่นอนใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับเติมด้วยตัวเองก็ง่ายหรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกันเติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน augment แรกที่ผมเลือกก็เล็งไปที่ Star Arbon นะเพราะว่าผมตั้งใจจะเล่นอาริแน่นอน <laughs> เพราะว่าผมอยากได้คลิปอารินะครับกว่าจะได้เล่นแบบจริงๆจังๆนี่บอกเลยว่าหานานมากนะสำหรับคลิปอารินะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะโดนแย่งไม่ก็โดนแบบกักตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างเล่นยากนิดหนึ่งนะเพราะว่า comp มันเกรียนจริงนะครับส่วนใหญ่จะเล่นกันอยู่ประมาณ3บ้านอะ <laughs> ต้นเกมนะเจออาริแน่นอนนะครับโอเคก็อันนี้ผมหยิบมาเป็นไอลิเลียก่อนนะ จาก Star Ball นะครับก็ได้เป็น2ดาวมาเลยนะให้มันมาช่วยแทงนะครับต้นเกมนี้ผมน่าจะเล่นแพ้ไปก่อนนะเพราะว่าผมบอร์ดอ่อนแล้วผมก็จะทำ econ ด้วยตอนนี้ก็มี20 บาทนะครับก็เลยแบบเล่นแพ้ไปก่อนแล้วกัน ก็แพ้มายับๆนะครับเล่น lose streak กันเองก็ยังเก็บ Star Ball ไว้อยู่นะรอซื้ออารินะครับ2ดาวนี่ผมก็ roll เลยเรียบร้อยนะเพราะผมมีตังค์50 บาทแล้วด้วยนะไม่ได้อัพเวลไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็เลยค่อนข้างจะรวยนิดนึงอันนี้ก็ roll นะครับ roll หาอาริเพิ่มนะครับแต่ว่าจริงๆผมไม่ได้หาอาริหรอกผมหาพวกตัว1 บาทนะครับจาก skill ของไออาคาน่าที่เราเลือกใส่อาริมันจะทำให้พลังเวทเพิ่มขึ้นตามจำนวนตัว3ดาวที่อยู่บนบอร์ดนั่นเองผมก็เลยจะทำพวกโซอี้พวกป๊อปปี้ลิเลียอะไร3ดาวไปด้วยนะครับแล้วก็อาริอะไรประมาณเนี้ย4ตัวหลักเรานะก็จะให้มัน3ดาวนะครับเราก็จะได้พลังเวทเพิ่มขึ้นมาประมาณ 30-40 หน่วยนี่แหละก็เลยอาริมันจะแรงขึ้นมากนะครับแต่ว่าน่าจะเอาเล่นตามไม่ได้แล้วว่าตอนนี้นะอาริน่าจะโดน nerf ไปแล้วนะ <laughs> แล้วนี่ก็ได้ dupe มาด้วยแล้วครับโอเคของอาริที่ผมอยากจะใส่ก็จะเป็นแบบ damage ล้วนๆไปเลยหรือไม่ก็มีตีเร็วสักชิ้นหนึ่งครับที่สำคัญจะมีก็จะเป็นจูเกากับบูบัฟนะไม่มีบูบัฟก็เป็น adaptive ก็ได้นะครับไม่แย่นะ adaptive เฮ้ยมันชื่อ adaptive เออใช่ adaptive โอเคอีกชิ้นหนึ่งไม่เป็นลาบาดอนก็เป็นนาชอก็ได้นะโอเคอันนี้เขาก็ roll นะครับหาเป็นพวกตัว1 บาทให้ได้3ดาวนะโอเคก็เก็บแฮคาริมมาด้วยนะครับมันได้เป็นไออาคาน่านะแต่ว่ายังไม่ได้เอาเวลนะก็ roll ไปก่อนนะครับ roll พยายามจะทำให้3ดาวให้ได้นะแต่ว่าเหมือนจะค่อนข้างเกิดนิดนึงผมพยายาม roll แบบไม่ให้ econ เสียนะ ต้องฝึกนิสัยเล่น reroll ใหม่แล้วผม ปกติจะเล่นแล้ว roll แล้วหัวร้อนเลยกดหมดตัวแต่อันนี้ไม่เอานะครับกดไปแค่40 บาทเหลือ40 บาทไม่กดหมดตัวไม่ได้นะเดี๋ยวแพ้นะครับเกมนี้ Augment 2นี่ก็หยิบ dupe มานะครับเพราะว่าเราเล่น reroll แล้วหยิบ augment dupe มาค่อนข้างจะคุ้มเล็กน้อยนะครับไม่เล็กน้อยแล้วคุ้มเยอะเลยแหละโอเค อันนี้ก็ roll ต่อนะครับหาตัว1 บาทให้ได้3ดาวให้ได้นะพยายามนะครับโอเคได้ลิเลียเพิ่มมานะครับ ป๊อปปี้นะ แล้วก็ป๊อปปี้อีก1นะครับ โอเค roll ต่อนะอันนี้กดเพิ่มไหมลิเลียจะ3แล้วอะกดเพิ่มไหม save เลือดนิดนึง เป็นผมกดต่อนะถ้าผมตอนที่ผมอัดคลิปอยู่แหละผมกดต่อนะครับแต่ว่า ไม่เอาแล้วกันเก็บ30 บาทแล้วกันที่ผมคิดตอนนั้น <laughs> แต่จริงๆก็ควรทำแบบนี้แหละครับควรเก็บตังค์ไว้สัก30นี่แหละแล้วก็ใช้ dupe ไปอันหนึ่งนะครับไม่เสียหายนะเพราะว่ายังไงเราได้อีกอันหนึ่งอยู่แล้วอะ dupe วันนี้ผมได้ฟรีมาจากรอบคีปนะที่ผม dupe ไปเลยเพราะว่าผมพยายามจะ save เลือดนะครับแล้วก็สแลมเป็นกากอยไปเลยนะ ก็หลังจากที่ dupe ลิเลียให้เป็น3ดาวไปตอนนี้ก็ชนะมารัวๆเลยนะครับก็เล่นชนะแล้วนะ เก็บตังค์มาด้วยนะครับอาริก็ใกล้จะ3ดาวด้วยนะโอเคกด ชามไปได้ตังค์เพิ่มมา5 บาทนะครับ roll ต่อนะขาดอาริแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม roll มาเรื่อยๆจนตอนนี้ก็เฮ้ยไม่ใช่ตัวเดียวพูดผิดขาดอีก3ตัวนะครับแต่ว่าป๊อปปี้เอ้ยไม่ใช่ป๊อปปี้โซอี้ก็3ดาวไปเรียบร้อยแล้วก็โซอี้ที่ผมจะใส่ของให้มันจะให้มันถือเป็นไอ้นี่นะครับ อันนี้ชื่ออะไรวะ Static Chip โอเคอาริก็เหลืออีกแค่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวได้ดูเพิ่มมาอีกอันหนึ่งใช่ปะแล้วก็มีอยู่แล้วอันหนึ่งแล้วก็หาอาริอีกตัวหนึ่งก็อาริ3ดาวเรียบร้อยนะครับโอเคถ้าเกิดบอร์ดเรา3ดาว4ตัวนี้บอกเลยว่าลุกไปเข้าห้องน้ำกลับมาก็ชนะเกมแล้วครับ <laughs> Augment สุดท้ายผมตัดสินใจหยิบเป็นMagic Wand นะได้ล็อตนะครับเพราะว่าอาริผมขาดล็อตอยู่ชิ้นหนึ่งด้วย ก็ มันได้พลังเวทด้วยนะครับ แล้ว comp เราก็เป็นเวทด้วยนะ ก็คุ้มอยู่นะครับ คล้ายๆคล้ายๆแบบ combat เลยนะครับ feel คล้ายๆ combat เล็กน้อยแต่จริงๆมันไม่ใช่ combat หรอกมั้งเออมันคือ augment item ครับ โอเคก็ roll นะป๊อปปี้คายอีกตัวเดียวนะครับ แต่ว่าอาร์รี่ผมยังไม่เจอเลยว่ะ ตอนนี้ผมค่อนข้างจะ roll ลึกนิดหนึ่งนะเนี่ย เหลือ 10 บาทแล้วเนี่ย <laughs> ค่อนข้างจะร้อนนะครับ ไอ้เหี้ยไม่ออกสักทีอาร์รี่ไอ้สัสเนี่ยนิสัยผมเนี่ยเล่น reroll มันไม่ค่อยได้เว้ยไอ้เหี้ยผมเล่นแล้วชอบกด reroll หมดตัว <laughs> ใจร้อนนะครับ เอาไปเล่นตามก็ slow roll นะ เหลือตังค์สัก30-40 บาทเงี้ย อย่าให้ต่ำกว่านี้นะครับ ไม่งั้น econ เราจะพังนะ อันนี้ผมค่อนข้างจะดวงดีด้วยแหละที่แบบได้ augment ดีนะครับ เออ ไม่งั้นผมน่าจะแพ้แล้วนะเกมเนี้ย รอบ item นี้ผมหยิบเป็นผ้าคลุมนะ เอาของแท้งเพิ่มนิดนึงนะครับ ของแท้งผมค่อนข้างจะขาดนะ มีอยู่ชิ้นเดียวเองนะครับตอนนี้ โอเคก็ได้ dupe เพิ่มมาแล้วอันหนึ่ง แล้วก็อารีผมก็ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เลย dupe 2ตัวนี้ไปกลายเป็น 3 ดาวไปเลยนะครับป๊อปปี้กับอาริก็ full comp แล้วนะตอนนี้ คือเรียกง่ายๆว่า cap board แล้วนั่นเองนะตอนนี้ <laughs> ไม่ต้องเล่นเยอะเลยครับวิว6 roll ให้ได้4 3ดาว 4 ตัว คือชิลเลย ชนะเลยเกมนี้ <laughs> comp มันโกงขนาดนี้เว้ยจริงๆ โกงขนาดนี้เลยโอเคแต่ว่าโดนตอนนี้โดน nerf ไปแล้วผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันโกงเท่านี้หรือเปล่านะแต่ก็น่าจะกากลงเยอะแล้วครับเออไม่งั้นคงไม่รีบ nerf แล้วนะเป็น comp ที่โดน nerf เร็วมากนะครับอาริ reroll เนี่ย ก็คือตอนนี้ชิลจัดเลยครับปล่อยจอยปล่อยใจได้เลยไม่ต้องทำอะไรแล้วเก็บตังค์อัพเวลขึ้น9ขึ้น10ไปเลยนะครับถ้าขึ้น20ได้เนี่ยก็ขึ้นเลยเนี่ย <laughs> ก็คือแบบมันโกงขนาดนั้นเลยนะตอนที่ผมเล่นคือผมแบบยังรู้สึกว่าแบบเอ๊ะอะไรวะเนี่ยเกมมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย comp อะไรวะเนี่ยคือเราสามารถตั้งอาริมาได้ตั้งแต่ต้นเกมอะยันจบเกมก็คือมันยังเก่งอยู่ก็คือแบบบ้าจัดเลยนะครับ comp นี้ โอเคก็ stage 5นะตอนนี้เลือดเหลือ60นะครับ win streak 7ก็คือ spoil เลยแล้วกันหลังจากนี้คือผมไม่แพ้ใครแล้วอะคือแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วเกมมันเล่นด้วยตัวมันเองแล้ว <laughs> แค่รู้ว่าฮิตอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยชิลจัด จนมาถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้จะพากอะไรแล้วอะทุกคนคือผมไม่ได้ทำอะไรแล้วอะก็คือเก็บตังค์อัพเวลขึ้น8ขึ้น9ให้ดีก็ขึ้น9ครับดีสุดนะเล่นเป็น4บาชั่น4สกอร่านะครับก็คือ cap board เลยไอตัวที่เหลือดาวเดียวก็ได้ครับเดี๋ยวไอ4ตัวนี้มันจัดการเองไอที่เรา roll 3ดาวนะ <laughs> ก็คือแบบผมไม่ได้ทำอะไรแล้วก็คือปล่อยแล้วอะมันชิลจัดเลยผมไม่รู้จะพากอะไรแล้วเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะพากอะไรแล้วก็คือผมไม่ได้ทำอะไรแล้วจริงๆนะ ก็เนี่ยเก็บตังค์อัพเวลครับแล้วก็ หา charm ที่เป็นแบบว่า combat ครับถ้าเกิดเจอนะหา charm ที่แบบเป็น combat มาช่วยสู้นิดนึงอะไรอย่างนี้ โอเคก็เดี๋ยวอันนี้ขึ้น8นะครับลงสกอร่าสักตัวหนึ่งดีสุดก็เป็นไอ้ไมริโอนะครับมันได้ทั้ง fairy แล้วก็สกอร่าด้วยนะได้ item ของ fairy มาก็ใส่ให้ไอ้ตัวไมริโอแหละก็นั่นแหละครับไม่ได้ทำอะไรละชิลละ <laughs> เฮ้ยผมไม่รู้จะพากอะไรจริงๆนะเนี่ยคือ <laughs> มันไม่ได้ทำอะไรแล้วหลังจากนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยคือผมปล่อย comp แล้วอ่ะมันชนะแล้วอ่ะ ไม่รู้จะพากอะไรวะทุกคน Win streak 12 นะครับ แล้วก็เวล 8 เรียบร้อยตอนนี้ได้เป็น 4 scholar เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าดีสุดก็เป็นมาริโอนะครับ แต่ว่าผมไม่เจอนะ ก็ใส่เป็นบาทไว้ก่อนได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็น่าจะหยิบเป็นของแท้งนะ ของแท้งสักชิ้นนะครับ ดีคอลมั้งน่าจะดีสุด หรือไม่ก็ Adaptive ก็ได้นะครับ แต่ก็อะไรดี ดีคอลหรือ Adaptive ดี แต่ว่าจากที่ scout ดูตัวเวทไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หยิบ Adaptive มาใส่ให้โซอี้ดีกว่านะครับ เล่น cast ดีกว่า ก็ ทำไมไม่หยิบของแท้งวะ <laughs> ไม่รู้ว่าก็คือเล่นอะไรก็ได้แล้วว่าอยากทำอะไรก็ทำนะครับตอนนี้ <laughs> อยากทำอะไรก็ทำแล้วอะคือชนะแล้วเกมนี้นะครับ <laughs> โกงจริงๆนะ ไม่งั้น GM เขาไม่รีบ nerf จริงๆนะเว้ยคือโดน nerf เร็วมากนะไอ้ comp นี้นะครับ อันนี้เจอเป็น comp วาลาดนะครับ ก็คือที่ว่าเก่งๆโดนตัว reroll 2 บาทตบ หงายท้องเลยครับดูดิเห็นปะ ไอตัวชื่ออะไรนะนาซัตที่ว่าถึกๆโดนหมดนะครับ ไม่รอดตายหมด <laughs> เฮ้ยผมไม่รู้จะพากอะไรจริงๆว่ะทุกคนหลังจากเนี้ย คือผมไม่ได้เฟกไม่ได้แบบอะไรแล้วอะก็คือเก็บตังค์อัพเวล ลงตัวไปแค่นั้นแหละ เพราะตัวที่เหลือผมก็ดาวเดียวหมดเลยเห็นปะ ตัวดาวเดียว2ดาวนะเห็นไหมมีแค่4ตัวหลักที่ผมบอกแหละที่มันเป็น3ดาวอะ ไม่ได้ทำอะไรเลยคือตัดเลยแล้วกัน อันนี้ผมสุ่มชามมาตัว5บาทนะครับหวังว่าจะได้ไอ้ไมเลโอนะแต่ว่าไม่เจอนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เยอะ แต่ก็ roll นิดนึงนะเผื่อแบบเจอนะครับตัวว่าเก็บตังค์ขึ้น9ดีกว่า นะหรือว่า roll ต่อดี roll ต่อแม่งเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกเลยอยากทำเลยก็ทำเนี่ย <laughs> อยากทำอะไรก็ทำจริงๆขึ้น9ดีกว่านะไม่ต้องมา roll แบบนี้นะครับ ถ้าเอาไปเล่นตามอะถ้าเกิดแบบ cap board ได้แล้วนะ4ตัวเราเป็น3ดาวแล้วอะไรเงี้ย ก็คือขึ้น9ดีกว่า ไม่ต้องมาทำแบบผมนะอันนี้คือผมอยากทำอะไรก็ทำนะครับ เป็นไงครับอยากทำอะไรก็ทำของจริงนะซื้อหมาด้วยนะครับหมา3ดาวแต่ว่าไม่เอาลงนะเดี๋ยวมันเก่งเกิน <laughs> หยอกหยอกมันได้มาจากชามนะครับก็ได้หมา3ดาวนะราคาประมาณ9บาทมั้งแต่ว่า value ที่ได้รวมๆแล้วมันประมาณ10กว่าบาทอะก็ถือว่าคุ้มอยู่ก็เลยซื้อมาเล่นๆนะครับแล้วก็ชนะเลยเกมนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ roll hit แค่นั้นเองคือแบบ มันเวอร์เกินจริงๆนะแต่ว่าโดน nerf ไปแล้วนะครับที่เอาถ้าจะเอาไปเล่นตามก็น่าจะเล่นแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ comp คลิปนี้นะครับคือ comp นี้แม่งเวอร์เกินนี่ใครเอาไปเล่นก็ชนะแล้วอะคือแบบคนมาเล่นใหม่ๆก็คือแบบชิวๆเลยอะมี comp เก่งๆไปเล่นนะครับแบบไม่ต้อง flex board อะไรเยอะด้วยนะ เก็บ rank กันชิวๆเลยแต่ว่าตอนนี้น่าจะทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราชมคลิปเฮ้ยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับลิ้นพันซะแล้ว